สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไขหรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมขั้นตอนในการถอดเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายของรถ Honda Wave 110i แล้วเอาไปเปรียบเทียบ กับ Yamaha Finn 115i นะครับเดี๋ยวครูเริ่มจาก Wave 110i ก่อนนะครับรถ ครอบครัวยอดนิยมในปัจจุบัน ในการที่เราจะถอดเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายนะครับคือเราจะต้องถ่ายน้ำมันเครื่องออกอยู่แล้วเพราะว่าเครื่องยนต์รุ่นใหม่ๆฝั่งซ้ายฝั่งล้อแม่เหล็กจานไฟฝั่งแมกนีโตหรือฝั่งอัลเทอร์เนเตอร์เนี่ยมันจะมีน้ำมันเครื่องเนี่ยมาหล่อลื่นอยู่ซึ่งตรงไอ้ขั้นตอนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยคือครูขออนุญาตผ่านไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับในเวฟ 110i เนี่ยนะครับถ้าเราจะเปิดฝาครอบล้อแม่เหล็กออกเราจะต้องปลดปลั๊ก1ปลั๊ก1ปลั๊กนะครับแต่มี2ขั้ว แล้วก็จะเป็น2ขั้วสายไฟอย่างนี้ นะครับเท่ากับว่าต้องปลดปลั๊กกับขั้วสายไฟ3จุด1 2 3นะครับพอปลดปลั๊กกับขั้วสายไฟเสร็จให้เรามาถอดน็อตโดยรอบ ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นน็อตหรือช่องปิดดูมาร์กนะครับอันนี้จะถอดไว้ก่อนหรือจะไปถอดทีหลังก็ได้ จากนั้นให้เรานะครับดึงฝาครอบล้อแม่เหล็กออกมา อันนี้คือครูคลายไว้ก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวท่านไปทำงานจริงอาจจะออกยากกว่านี้หน่อยนึงนะครับเสร็จแล้วเรามาดูโครงสร้าง ก็จะเป็นขดลวดนะครับแล้วนี่ก็คือตัว CKP sensor นะถ้าอยู่ในรถคาร์บูเรเตอร์ก็คือตัว Pulser Coil หรือ Pick Up Coil นะครับ คันเนี้ยขดลวดเนี่ยนะครับจะมีไหม้เป็นบางจุดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นนะครับล้อแม่เหล็ก นะก็จะมีแถบสัญญาณนะครับมากมายเลยนะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับทำการคลายน็อตยึดตัวเนี้ยใช้ลูกบล็อกเบอร์17นะทำการคลาย เวลาเราคลายเสร็จนะครับเราไม่ต้องถอดน็อตตัวนี้ออกไปนะครับแค่คลายออกมาให้ น็อตตัวเนี้ยน็อตตัวเมียตัวเนี้ยเสมอกับปลายเพลาข้อเหวี่ยงหรือเลยจากเพลาข้อเหวี่ยงมาเล็กน้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้เครื่องมือดูดล้อแม่เหล็กอันเนี้ยถ้าว่าตามตัวเครื่องมือนะครับอันเนี้ยเป็นเครื่องมือเนี่ยเป็นเกลียวในหยาบ แต่ถ้าเกิดเราดูที่ตัวอุปกรณ์อันเนี้ยคือเป็นเกลียวนอกหยาบ นะครับให้เราติดตั้งตัวดูดล้อแม่เหล็กเข้าไปจากนั้นก็คือทำการขันอัดนะครับมันก็จะดูดล้อแม่เหล็กออกมา พอดูดล้อแม่เหล็กออกมาได้เสร็จเรียบร้อยนะครับล้อแม่เหล็กไม่ได้หลุดนะเพราะยังติดน็อตตัวนี้อยู่นะครับเราใส่ไว้เพื่อป้องกันปลายเพลาเข้าเหวี่ยงมันบาน สมมติว่าเราถอดล้อแม่เหล็กออกได้มันหลุดละ ก็ถอดน็อตยึดล้อแม่เหล็กเบอร์17ออก แล้วก็จะมีแหวนรองนะครับ จากนั้นก็ดึงล้อแม่เหล็กออก นะทีนี้เวลาเราดึงล้อแม่เหล็กออกจะสังเกตเห็นว่าไอ้เฟืองสะพานเนี่ยมันจะติดออกมาด้วยนะครับเราจะถอดตรงนี้ก่อนก็ได้เสาหรือสลักเฟืองสะพานออก นี่นะฮะแล้วก็เอาตัวเฟืองสะพานออกมาอย่างนี้เลยก็ได้ พอออกมาเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ดึงชุดล้อแม่เหล็กออกพร้อมกับเฟืองวันเวเลยนะครับดึงออกมาอย่างนี้เลยป๊าบ นะเราจะมาแยกหรือไม่แยกก็แล้วแต่นะครับคือครูดึงออกมาทั้งชุดอย่างนี้เลยขออนุญาตวางไว้นะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีลูกปืนเป็นลังอย่างนี้นะครับเป็นลังลูกปืนอย่างนี้ แล้วมีลิ่มอยู่นะฮะลิ่มนี้มันจำเป็นจะต้องถอดก็ได้ให้มันคาไว้อย่างนี้ จากนั้นนะครับอันเนี้ยจะเป็นตัวชุดกลไกดันโซ่รุ่นใหม่ที่ครูเคยอธิบายบอกไป อันเนี้ย นะครับมันมีน้ำมันเครื่องเก่าค้างอยู่เดี๋ยวครูลองกดเห็นไหมครับเนี่ยมันจะกดไม่ลง เนี่ยไม่ได้มันไม่ได้พังนะครับเพราะมีน้ำมันเครื่องค้างอยู่ข้างในทีนี้เดี๋ยวเวลาเราเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเปลี่ยนอะไรใหม่เราต้องถอดมาล้างทำความสะอาดข้างในนี้จะไม่มีน้ำมันเครื่องพอกดมันก็จะยุบตัวได้ ครูทำการถอดต่อ ใช้ตัว T เบอร์8ปลาย เดี๋ยวบางช่วงมือครูจะต้องบังท่านบ้างนะครับเนี่ยนะจะออกมาเป็นชุดอย่างนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ จากนั้นนะครับให้ถอดตัวนะครับ กระเดื่องนะครับ ที่มันจะมีเฟืองเนี่ยลูกกลิ้งเนี่ยไปกดโซ่ราวลิ้นออก เบอร์10 คลายนะครับพอคลายเสร็จก็ถอดน็อตตัวนี้ออก มือครูจะได้ไม่บังนะครับเดี๋ยวพอถอดออกมาตรงนี้นะครับมันจะเป็นน็อตเบอร์10ก่อน น็อตเบอร์10เสร็จแล้วจะเป็นแผ่นปิดนะครับแล้วแผ่นปิดตัวเนี้ยจะเป็นตัวล็อกตัวกระเดื่องตัวนี้เอาไว้เราก็เอากระเดื่องตัวนี้ออกมา นี่นะเอากระเดื่องออกมา พอเอากระเดื่องออกมาเสร็จปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยตัวกระเดื่องกับลูกกลิ้งกดหรือเฟืองกดตัวเนี้ยมันสามารถถอดแยกเปลี่ยนกันได้ลักษณะอย่างนี้ นะเขาก็พัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆ จากนั้นถึงจะเอาโซ่ราวลิ้นหรือโซ่ timing ออก ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ Wave 110i นะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ